เนนามามิศิลาสาวินาสา เส โนนะโม มา กาลิเวนะวิกาจันตุวนาโอปุญญาตา สัมมา ราชกัมมันตาเอตาธรรมนิโช โม โต จะสุเยนังปะทังขิ ปะ ทังขิเน
ปฏิญาณว่า เป็นข้าราชการที่ดี เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
ธรรมคือประธานคำสร้าง ปราสาทสืบโบราณชมกนาถ ผู้บานพระพฤหัสบดี
พระคุณบูรพาจารย์ โหนติ สาสนา ตรงคติประพฤติ ชี้วิถีเรืองและเปลืองตามสถาพร
ในวันครูครั้งที่ 6 อนิสามัวทอง ผู้แทนครูได้กล่าวบำเพ็ญตน
จะบำเพ็ญความดี
ให้สมกับได้ชื่อว่าครู
ได้สมกับ
ตน
จะอุทิศตน
ตั้งใจสั่งสอนดี
ให้เป็นพลเมืองดี
เนินงานตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อร่วมกันยกกับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ทำและเมื่อทุกคนมีความสุข จะส่งผลให้การเรียนดีขอสำรวจครู ในแต่ละพื้นที่ตาม และบุคลากรทางการศึกษา การภาค 7ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบล ครูเพื่อประชาชนอุบลราชธานีประจำป้องบ้านเรือนศึกษาธิการ 6 มกราคมของทุกปี เป็นวันครู เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพัฒนาครูสกรครูเพื่อประชาชนขึ้นในวันที่ 16
นางวาสนาภววิจารณ์ตำแหน่งครูอาสาสมัคร
ธรรมวัฒน์ผู้อำนวยการสกรอำเภอนาสูผู้อำนวย นางสมฤทัยนาคทองผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดข้าวปุ้น
ช่วยโรงเรียนน้ำท่วม
เงินเดือนเดือนละ1,000นี่มันน้อย แล้วก็ภายในอาทิตย์หนึ่งท่านประกาศรับใหม่ตำแหน่งว่างแค่2ตำแหน่ง